นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เจริญสุขเจริญพร พุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่เล่นเฟซเล่นไลน์ เข้า ยูทูบ ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้พูดเรื่องความร้อนรุ่มกลุ้มใจ ทำงานไม่ได้ดังใจ เกิดความไม่พอใจ ในงานนั้นๆ หรือบางครั้งเกิดความไม่พอใจกับบุคคล ที่ทำงานด้วย มีอาการอย่างนี้ ให้มองใจ ในขณะนั้น ใจร้อนหรือใจเย็น มองดูใจบ่อยๆ สามารถทำให้ใจเย็นลง สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เกิดจากใจ เพราะใจอยากจะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทำให้ร้อนรุ่มกลุ้มใจ ผ่านหงุดหงิดกับสิ่งของรอบข้าง หรือหงุดหงิด การกระทำของผู้อื่น หงุดหงิดให้ตนเองด้วย จะเห็นบ่อยเรื่องการทำงาน เป็นพ่อครัวแม่ครัว ผู้จัดอาหาร ให้ผู้อื่นรับประทาน โดยที่มิได้เงิน จะไม่พอใจ ทำไปไม่ได้อะไรตอบแทน ไม่มีใครมาช่วยทำผู้เดียว หรือบางคนมองว่า ก็เพราะว่าเราเป็นผู้หงุดหงิด เขาจึงไม่อยากช่วย ถ้าทำอาจจะไม่ถูกใจ เขาเลยไปนั่งดูดีกว่า เพราะทำอะไรมันไปกระทบ ผู้ที่มีความหงุดหงิด เคยเห็นผู้ที่มีความหงุดหงิด จะทำอะไรไป ก็จะไม่ถูกใจทางนั้น ผู้อื่นเขามีจิตใจปรารถนาที่จะช่วยทำงาน เมื่อเข้ามาช่วย ดูเหมือนว่าไม่ถูกใจ คนที่มีใจหงุดหงิด คิดว่าทำคนเดียวได้ คนอื่นไม่ต้องช่วย วางหลักการเอาแต่ใจ เช่นการจัดอาหาร จะต้องมีผู้นั่งรับประทาน โต๊ะละห้าคน หรือโต๊ะละแปดคน เขาจะวางหลักการไว้ดังนี้ จะคอยบังคับอยู่ตลอด บางครั้งแขกไปไทยมาเขาไม่รู้ จะให้นั่งโต๊ะละกี่คน บางครั้งเขามานั่งก่อน เขารอเพื่อนฝูงที่มานั่งร่วม บางคนก็ไม่มีใครไปนั่งร่วม เขาก็นั่งคนเดียว โดยที่ไม่มีเพื่อน เขาก็รับประทาน ส่วนคนที่จัดให้นั่งโต๊ะจีนห้าคน มาเห็นเข้าไม่พอใจ จะพูดถากถางบุคคลที่นั่งรับประทาน เมื่อพูดถากถาง ถามว่าเราเป็นผู้เสียหาย หรือเราไม่ได้เป็นผู้เสียหาย อันนี้ก็ให้พิจารณาว่า เขามานั่งรับประทาน ก็ล้วนเสียเงินทางนั้น แต่แขกมาไม่ครบโต๊ะ ก็มีการพูดกระแทกให้คนได้รับเจ็บช้ำน้ำใจ จากการพูดกระแทกใส่ อันนี้ก็มีอยู่เหมือนกัน ผู้ที่ทำอะไร ให้ได้ดังใจที่ตนปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก ไม่มีอะไรที่จะสมใจปรารถนา ของมนุษย์ที่เกิดมา เพราะสิ่งต่างๆก็ล้วนอนิจจัง ไม่เที่ยงจึงเป็นทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์ทนอยู่ได้ยาก ก็เป็นอนัตตา ถ้ามาพิจารณาอย่างนี้ จะรู้ตามสภาวะ ล้วนแต่ อนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อไปพูด กระแทกแดกดันบุคคล ถ้าพิจารณาในทางธรรม คนนั่นเขาไม่ได้เสียหาย เขามาก็เพื่อหวังที่จะรอเพื่อน ให้มานั่งร่วมวง แต่เพื่อนไม่มา บางครั้งโต๊ะก็ครบห้า พอดีถ้าไปนั่งร่วมด้วย ก็อาจจะเป็นส่วนเกินคนที่หก ก็เลยนั่งโต๊ะ ที่ไม่มีเพื่อน มาร่วมรับประทาน คือนั่งรับประทานอยู่ผู้เดียว อันนี้ก็เลยไม่ตรงวัตถุประสงค์ของผู้ที่จัดโต๊ะ เลยเป็นการพูดกระแทกแดกดันใส่ แทนที่จะเป็นมิตรไมตรี ข้างหน้าเมื่อเจอหน้าเจอตากันที่ไหน กินเลี้ยงที่ไหน เจองานที่ไหน ก็จะสนทนาปราศัยกัน เพราะว่าคำพูดที่ดี ก็ผูกมิตรผูกเพื่อนในอนาคตภายภาคหน้า ที่ชีวิตมีอยู่ เพราะเป็นบ้านที่ใกล้ชิด ในประเทศก็ย่อม เดินทางพบปะเป็นประจำ แม้แต่เกิดคนละมุมโลก ถ้าวาสนาได้เจอหน้าเจอตากันบ่อย ซึ่งมีกิจธุระข้ามจังหวัด ก็อาจไปเจอกัน หรือข้ามประเทศ ก็อาจจะไปเจอกัน เพราะโลกทุกวันนี้ การเดินทางไปมาหากัน ล้วนแต่สะดวกสบาย แต่ถ้าจะย้อนยุคในสมัยที่ยังไม่มี เครื่องบิน ก็ไม่เคยรู้จักรู้จี ไม่เคยเห็นหน้าค่าตา คนที่เขาคบค้าสมาคมกับต่างประเทศ หรือเป็นนักการทูต เขาก็จะมาเล่า ประเทศของเราไม่ว่าใคร ไปเป็นทูตในประเทศไหน เมื่อกลับจะมาบอกกล่าวคนในประเทศเรา ว่าประเทศของเขาพลเมืองของเขา เป็นผู้นิสัยอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็เอามาพูดมาเล่าคนในประเทศ สมัยก่อนก็เคยได้ยิน คนเก่าเล่าให้ฟัง ต่อไป ประเทศของเรา ข้าวปลานาน้ำ จะไหลเข้าบ้านเอง โดยที่เรามิได้ไปเก็บไปเกี่ยวข้าวปลาอาหาร หรือมิได้ไปตักน้ำ ตามบ่อตามคลองเหมือนกับสมัยก่อนรุ่นปู่ย่าตายาย เคยประพฤติปฏิบัติมา เราไม่เชื่อที่เขาเล่ามา เมื่อยุคหลังมา มันปรากฏมีข้าวมีน้ำไหลเข้าไปในบ้าน ทุกวันนี้ก็ไหล น้ำก็ไหลเข้ามาในห้องน้ำ ไม่ว่าต้องการ ล้างไม้ล้างมือล้างหน้า น้ำจะไหลเข้ามาเอง ข้าวก็เหมือนกัน เมื่อจะรับประทาน ก็จะสั่งอาหาร ที่เราชอบ ก็จะมาส่ง ถึงบ้านเราเลย เลยเชื่อตามผู้ที่เล่ามา เพราะการกระทำอะไร เราไม่เห็น คนอื่นเขาเห็น เราไม่เห็นเราก็ไม่เชื่อ ถ้าเห็นเราก็เชื่อ ก็เหมือนกับคน เมื่อเขาเห็นธรรมะก็มาบอกกล่าว กับบุคคลที่ไม่เห็น คนที่ไม่เคยเห็นก็ไม่เชื่อ มันเป็นไปไม่ได้ ที่มนุษย์จะมีจิตใจว่าง จากการมานั่งภาวนา เพราะกิเลสตัณหาแต่ละคนสั่งสมมา นานนับภพนับชาติ จะมานั่งห้านาทีสิบนาที จิตใจจะสงบอย่างไร คนที่ไม่เคยทำเขาก็ไม่เชื่อ แต่คนที่เคยทำเขาก็เชื่อ เพราะเขาได้ทำเกิดกับจิตใจของเขา เขาเลยเชื่อ บางคนนั่งภาวนาพุทโธ ธัมโมสังโฆ บางคนก็ยุบหนอพองหนอ จิตใจก็สงบ แต่คนที่ทำชำนาญแล้ว ก็ไม่ต้องมานั่ง ขัดสมาธิสมาธิมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงทำนองนี้ แค่จิตเขานึกว่าพุทโธ หรือยุบหนอพองหนอไม่ว่าจะทำงานอะไร จิตใจก็สงบเรื่องด้านจิตใจ คนที่คบหาสมาคมกับมนุษย์เป็นประจำ ส่วนมากจะมีหลัก การนึกในใจทำให้จิตใจนั้นชำนาญ จะทำได้ ไม่ให้มีโลภมีโกรธมีหลงไม่ให้อิจฉาริษยา บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เป็นเพื่อนร่วมงาน ถ้าทำได้จะมีบริวารมาก เว้นเสียแต่บุคคลคนนั้นไม่ชอบบริวาร ก็มีหลักไม่อยากจะให้เขาเข้าใกล้ ตวาดเกรี้ยวกราด ไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดเข้าใกล้เขาได้ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะไม่ให้บุคคลเข้าใกล้ เพราะคนก็นานาจิตตัง บางครั้งก็อาจจะรู้หลัก ในการทำจิตใจให้มีความสุข ไม่อยากจะให้ใครมาคุย มาสนทนา นั่งเป็นชั่วโมงโดยที่ไม่ได้ ทำกิจเท่าที่ควรก็เลยหาทาง ไม่อยากจะให้บุคคลเข้าใกล้ เพราะไม่มีเวลา ส่วนมากความสุขก็จะอยู่ กับสิ่งที่สงบ ก็สุดแล้วแต่บุคคล บางคนชอบเพื่อนฝูง ได้ชี้แนะคำสั่งสอนอย่างนั้นอย่างนี้ ได้พูดคุยกันอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นความสุขของแต่ละบุคคล เพราะการประพฤติปฏิบัติแต่ละคนนั้น ก็สร้างสมมาหลายภพหลายชาติ จนทำให้จิตใจยึดติดเรื่องเพื่อนฝูงก็มี บางคนชอบเดินทางคนเดียว เที่ยวแสวงหาความสุขตามป่าเขาลำเนาไพร บางคนก็ชอบเดินทางไปกับรถไฟ รถบัส รถยนต์ รถส่วนตัว ก็เพื่อ ความสุข บางคนไม่ชอบเที่ยว ชอบอยู่ประจำที่ อยู่กับไร่อยู่กับนา ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร อันนี้ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง แต่ละคน บางคนก็ชอบไปในสถานที่ครับที่บาร์ เฮฮา สนุกสนานกับเพื่อน ก็สุดแล้วแต่บุคคล ที่ได้ข้ามภพข้ามชาติ ดังนั้นก็ มองคน ว่าคนนี้เหมาะกับงานอะไร คนนี้ เหมาะกับงานพูด คนนี้เหมาะกับงานเขียน คนนี้ เหมาะกับงานสมถะ ก็มีหลายอย่าง คนที่ชอบไปในแนวไหน ก็จะไปของเขาเอง โดยที่ไม่ต้องมีคนอื่นมาแนะนำ เขาเลือกของเขาเอง โดยที่ไม่ต้องให้คนอื่นเลือกให้ ถ้าเลือกของเขาเองไม่มีปัญหา เรื่องการดำรงชีวิตของแต่ละคน ถ้าคนอื่นเลือกให้ ส่วนมากก็จะมีปัญหา เพราะมันผิดประสงค์ที่จิตใจต้องการ ต้องดูด้วยว่า เหมาะกับงานอะไร เมื่อทำแล้ว ประสบผลสำเร็จ คนนี้ไม่ชอบงานอะไร เมื่อทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ ก็จะเห็นกันอยู่ ไม่ว่าในครอบครัวเรา ลูกทุกคนไม่ได้ชอบเหมือนกัน เขามีนิสัยต่างกัน บางคนอยากเป็นอันโน้นเป็นอันนี้ บางคนก็ไม่อยากจะเป็นอะไร ชอบเป็นตัวของตัวเอง โดยที่มิต้องมีผู้อื่นมาชี้ทำอันโน้นทำอันนี้ อันนี้ โดยที่ทำงานจิตอิสระ ไม่ต้องไปตกเป็นทาสของผู้ใดใครผู้หนึ่ง ตกเป็นทาสของจิตก็ลำบากแล้ว หนำซ้ำยังมาตกเป็นทาสของบุคคลอื่นที่คอยจ้ำจี้จ้ำไช ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เกิดปัญหา จิตหงุดหงิดพานเลิกทำงานไปเลยก็ได้ อันนี้บังคับบัญชา ให้ทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนกับพ่อแม่ของเราบังคับโลกให้ทำงาน บางคนก็ไม่ชอบทำไร่ไถนา อยากจะเรียนตำรับตำราจะไปทางทหาร หรือเป็นตำรวจก็มีหลากหลาย เพราะครอบครัวโลก นิสัยใจคอไม่เหมือนกัน บางคนก็นิสัยดี บางคนก็นิสัยขี้หงุดหงิด บางคนก็โลภ บางคนอยู่ดีๆก็หาเรื่อง พานทะเลาะกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ ถ้ามีหลักทางพระพุทธศาสนา ที่บรรพบุรุษนับถือศาสนาพุทธเพื่อให้ บุคคลภายในประเทศได้นำมาประพฤติปฏิบัตินั่นเอง คนรู้หลักก็นำมาประพฤติปฏิบัติ จะมีความสุขกายสุขใจเรื่องนับถือพระพุทธศาสนา ดังมีคำกลอน กล่าวให้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ฟังอันว่าความร้อนรุ่มกลุ่มในใจ หากมีใครเกิดอาการอย่างฉันว่า ด้วยความโลภหงุดหงิด จิตอิจฉา ท่านลองมาภาวนาว่าพุทโธ ได้บรรยาย การทำจิตใจมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร